สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วค่ะ วันนี้นี่ค่ะเห็นไหมอะไรเอ่ย ยำแซลมอนน้ำปลาร้านั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมกันก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาชมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ น้ำยำของเราค่ะ นี่จ้าทุกคนแซลมอนยั่วๆนะคะ นี่เห็นไหม วันนี้เรามาทำ แซลมอนยำน้ำปลาร้านะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะนี่ แซลมอนยั่วๆค่ะ วันนี้ปุยจะทำเมนูแซลมอน ยำน้ำปลาร้านะคะทุกคน หลังจากที่เราจัดแซลมอนแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ เราก็จะมาทำ น้ำยำนะคะ วันนี้สูตรเป็นน้ำปลาร้านะคะทุกคนก็จะมีนี่ค่ะปุยใช้พริกแห้งนะคะ โขลกค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะมีมะเขือเทศ สะระแหน่ต้นหอมซอยมะนาวแล้วก็หอมแดงนะคะ เราใช้ผักตามที่เรามีนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ น้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราก็ ทำน้ำยำกันเลยนะคะ พริก แห้งไปโขลกวันนี้ไปใช้เป็นพริกแห้งนะคะ น้ำเชื่อมค่ะ ใส่ไปก่อน3ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาค่ะ 3ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะทุกคน น้ำปลาร้าค่ะ3ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ใส่ไปก่อนนะคะเราก็ชิมรสชาติตามใจชอบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็บีบมะนาวค่ะ ปุยใช้เป็นมะนาว3ลูกก่อนนะคะเดี๋ยวเปรี้ยวหวานมาเปรี้ยวหวาน ยังไงเค็มยังไงเดี๋ยวเราก็มาปรุงเพิ่มนะคะเดี๋ยวปุยขออนุญาตบีบมะนาวค่ะ บีบมะนาวเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวปุยจะเพิ่มสูตรเป็นใส่น้ำมะขามด้วยนะคะ นี่ค่ะใส่ ทัพพีตักข้าวหนึ่งเลยนะคะ คนคนคนเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะทุกคน เปรี้ยวใช้ได้ขาดหวาน นี่ค่ะ ใส่ลงไปอีกน้ำเชื่อมลงไปอีก2ช้อนโต๊ะนะคะ ชิมอีกรอบนะคะ รสชาติใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวปุยขอเติม น้ำปลาร้าลงไปอีก ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้สูตรแล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนใน เค็มเปรี้ยวหวานนะคะ โอเคแล้วค่ะ แล้วเราก็นี่ มาใส่ผักเลยนะคะใส่ผักลงไปเลย สะระแหน่เราเอาไว้โรย ตรงปลาแซลมอนเวลาที่เราราดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่ผักลงไปก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะสำหรับ น้ำยำของเราน้ำยำแซลมอนนะคะน้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเรียบร้อยเดี๋ยว เราไปตักราดกันเลยนะคะทุกคนนี่ ก็จะเป็นผักเยอะๆนะคะผักก็ เครื่อง ยำ ตามที่เรา จัดนั่นแหละค่ะนี่ น้ำยำแซลมอนค่ะ นี่ค่ะทุกคน แซลมอนเรา ปุยเอาไป แช่ช่องฟิต อยู่ประมาณ20นาทีนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วเราก็ตักราดเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เห็นไหม นี่ค่ะ ข้างล่างจะรองด้วย กะหล่ำปลีนะคะเพื่อนๆก็แล้วแต่ใครจะ เอาอะไรนะคะนี่เห็นไหมคะ ยำแซลมอน น้ำปลาร้านะคะทุกคนนี่ น่ากินไหมคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟ นี่ค่ะโรยด้วย นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จานเบลอค่ะทุกคน นี่ค่ะแซลมอนยำน้ำปลาร้านี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ปุยก็เอาเมนูอร่อยๆมาฝากอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน